สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านทุกคนนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมคลิปนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะ ชื่อว่านนทกรเทียนทองนะคะ หรือชื่อว่านนฐานะคะ เป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 3 ของ คณะวิทยาลัยนานาชาติ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ในสาขาการจัดการการท่องเที่ยวหรือว่า Tourism Management นะคะ ต้อง มีความรู้อย่างน้อย 12 เส้นทางนะคะ ตามข้อกำหนดของกรมการท่องเที่ยวนะคะ ซึ่ง ในคณะการจัดการท่องเที่ยวของเราเนี่ยจะครอบคลุมทั้งหมด 12 เส้นทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นNorthern Trip ที่เราไปกันมา ทางภาคเหนือนะคะ เป็นทริปการเก็บเส้นทางทางภาคเหนือ ตอนบนและตอนล่างทั้งหมดนะคะ แล้วก็จะเป็นNorth East Trip นะคะ ก็คือทางภาคอีสานนะคะ ซึ่งเราก็จะไปเก็บเส้นทางทางภาคอีสานทั้งหมดนะคะ แล้วก็จะเป็น Western Trip ที่เราเพิ่งไปมานะคะ ก็จะเป็นทริปที่ เป็นทริปของภาคตะวันตกและภาคใต้ ของประเทศไทยทั้งหมดนะคะ ซึ่งอันเนี้ยจะครอบคลุมในหลักสูตรของเราทั้งหมดนะคะทำให้เราเนี่ยสามารถจะเป็น professional guide ได้นะคะ และ ที่สำคัญนะคะ การเรียนการสอนของที่นี่เนี่ยจะไม่เหมือนที่อื่นก็คือ อาจารย์เนี่ยจะเป็นผู้ที่ให้คอยให้คำแนะนำ นะคะ เป็นผู้ที่คอยให้คำปรึกษา แต่จะให้นักศึกษาเนี่ยมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ของตัวเอง ในการจัดสรรในการทำทริป ในการ จัดสร้างทริป ในการคิดคอร์ส ในการสร้าง itinerary ในการเลือก attraction ต่างๆ ที่จะไป visiting หรือว่า sightseeing ต่างๆ นะคะ แล้วก็ให้นักศึกษาเนี่ยเตรียมตัวในการบรรยายสถานที่ต่างๆนะคะ เพื่อฝึก ให้นักศึกษาเนี่ยมีประสบการณ์ที่จะเป็น professional guide ได้ในอนาคตนะคะ เพื่อที่จะให้นักศึกษารู้สถานที่ต่างๆว่าสถานที่แห่งนี้มีอะไรบ้าง มี ประวัติความเป็นมาอย่างไร สามารถนำไปเผยแพร่และนำไปบอกให้กับนักท่องเที่ยวได้ในอนาคตนะคะ แล้วก็ ประสบการณ์ต่อมาก็คือประสบการณ์ของการไป Exchange ในประเทศนะคะ ซึ่งเริ่มเข้าปีหนึ่งมาเลยนะคะ ก็จะมีโครงการของอาจารย์นะคะเป็นโครงการ exchange เล็กๆนะคะ ซึ่งพี่เนี่ยได้ไปมาแล้วนะคะ เป็นโครงการ Winter Camp นะคะของไต้หวันเนาะ ซึ่งจะเป็นระยะเวลาระยะสั้นเป็นการทดลองนะคะ ว่าเราเนี่ยเฮ้ยสามารถไป exchange ได้หรือเปล่า เราชอบไหมชีวิตความเป็นอยู่นะคะ เป็นการปรับพื้นฐาน แล้วก็สาธารณรัฐประชาชนจีนนะคะ ที่เมืองกุ้ยหลินหรือว่ากวางซีนะคะ ซึ่งเป็นมณฑลทางใต้ของประเทศจีนนะคะ ซึ่งที่พี่ได้ไป exchange เนี่ยจำนวน 4 เดือนด้วยกัน นี่คือที่ไปเรียนเนี่ยก็คือมณฑลกุ้ยหลินนะคะ หรือว่ากุ้ยหลินซีมหาวิทยาลัยที่ไปเรียนก็คือมหาวิทยาลัยกุ้ยหลินหางเทียนกงเย่เฉวยเย่หรือว่ากุ้ยหลิน University of Aerospace and Technology นะคะ ซึ่งไปเรียนทั้งหมด 4 เดือนด้วยกันเนาะทำให้เราเนี่ยใช้ชีวิตได้ เนื่องจากเราเรียนการท่องเที่ยวมานะคะ เราก็จะ experience ได้ประสบการณ์จากการทำทริปทำทัวร์ต่างๆทำให้เรารู้การแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะคะ การออกไปท่องเที่ยว สุดท้ายท้ายสุดนี้นะคะ ก็ขอฝากน้องๆที่สนใจและผู้ที่รับชมที่สนใจนะคะ เข้ามาติดตามและ subscribe YouTube SSRUIC Tourism ของเราด้วยนะคะ แล้วก็เข้ามากดไลค์ในเพจ Facebook ของเราด้วยนะคะ Tourism Management SSRUIC นะคะ และกด See First เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ก็หวังว่าจะได้เจอน้องๆ จะได้เจอทุกคนอีกนะคะ ใครมีคำถามอะไรสามารถ inbox เข้ามาในเพจ Facebook ได้เลย ไม่แน่นะ พี่อาจจะเป็นคนตอบให้ก็ได้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมและติดตามค่ะ ขอบคุณณจุดๆนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ